ฮัลโหลครับ
ว่า <coughs> ว่า
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ทำไมมีอะไร
ผม จะบอกว่า ผมขอรีวิวบ้านหน่อยได้ไหม
รีวิวบ้าน
ใช่ครับผมพอดีผมเป็นตากล้องนิดหน่อยอะพี่ผม อยากจะสำรวจบ้านแล้วก็ไม้การปูพื้นไม้ลามิเนต กระจกอะไรพวกเนี้ยครับผมพอดีผม
มึงเป็นบุญผลิตเหรอ
ถั่วต้มครับพี่ บุญถาวรครับ พี่เป็นไรครับ ผมขอรีวิวบ้านหน่อยนะพี่นะ นิดนึงนะพี่ พี่ยิ้มหน่อยพี่ยิ้มหน่อยพี่ยิ้มหน่อยพี่ พี่ยิ้มหน่อย
ดิ
อันนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้ลามิเนตไม้ลามิเนตชิ้นดีนะครับ เนี่ยไม้ปาเก้ฮะ ไม้ปาเก้กันลื่นนะ อันนี้ปูด้วยปูน
ใครเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
พี่แจ๊ค ผมขอรีวิวบ้านหน่อย
มึงดูดิมึงให้กูเป็นแบบว่า
ผมขอรีวิวพี่ถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวมึงเคลียร์บุญผลิตอะ ไอ้เหี้ย
นี่ประตูบุญถาวรนะครับ ผมจำได้ ไม้ลามิเนตอย่างดี บ้านนี้ไม่ธรรมดาครับ โอ้กระจกกันกระสุนด้วยนะ โอ้เยี่ยมไปเลยอ่ะ สาวอันนี้สาวต้นนี้สนิมขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวว่างๆผมจะเข้ามาขัดให้นะ ไม้ปาเก้ดีเดินนิ่มเดินนิ่มเดินนิ่มลื่นล้มได้ไม่เป็นไรฮะ ต้นไม้ปลูกเยอะด้วยนะดูปลูกต้นไม้เยอะด้วยนะ พี่ตีครับพี่ตีพี่แจ็คครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลพี่ ดีไหม ปลูกไว้เต็มไปดีกว่าเดี๋ยวโดนส้นตีน
ต่อยกูจะมานอนนะไอ้เหี้ยขอบคุณนะ วีรพันธ์95 ดาวครับ เจอสุขเจอสุขครับอายุว่างกันอยู่ครับน้ำเงินธนาคุณมากครับแล้วผม นภวิทย์ขอบคุณมากครับน้องชาย มึงยืนรออะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูก็ถามมึงยืนรออะไรมึงว่างเหรอ โดดไปแล้วไอ้แจ็คพรุ่งนี้พี่ฉีดวัคซีนแล้วนะ ว่ากูจะตายปะ ไอ้แจ็คว่ากูจะตายเปล่า562สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับอาตี๋ บอสมา
มาดิยิงหัวอยู่เนี่ย
เจอ <laughs> กลัว
บัตรประกันทำให้พกหลายใบเพื่อเทรดเท่านั้น อ๋อโอเค สวัสดีฮะ
แล้วเขาไปไหนของเขาแล้วนะ
จะอยู่นู่นแหละ
ไอ้มาตรงนี้มันมีใบเจ๊
เอาไงพากูไปทำอาวุธหน่อยเร็ว
ตรงนี้มันมีครับ
มีของไหมล่ะ
อ่า
เนี่ยครับเจ๊
ของอะไรไอ้เหี้ย
มีแต่คุยบอก
เออไอ้สัตว์กูจะเอาของจากไหน
แล้วเอาเราจะเอาของจากไหน
มึงก็บอกมาดิจะได้ไปหา
ไปดูกันว่าต้องใช้อะไรบ้าง
ดูที่ไหน
ดูที่ใจ เอ้
ต้องมึงต้องเดินสโลว์ด้วยเหรอไอ้สัตว์วิ่งไม่ได้เหรอกูรีบกูรีบ
ย เอา เอานักเลงอ่ะ
<laughs> เอาพี่แล้วรถพี่ไม่เก็บเหรอ
พี่ตูนสวัสดีครับพี่ตีสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วรถใครอะพี่ครับน้อง
ไอโนเอารถปะ
อ่าก็ได้พี่
เลขอะไรมึงเลขอะไร
732พี่
รถสีชมพูเหรอพี่ให้สีชมพูเขาเลยเหรอ ฮะรถที่พิสา น้ำพักน้ำแรงเลยนะ
ไอ้รถมันกูยืมเขามา
<laughs> เฮ้ยใช่เหรออ๋ออะไรคันเก่า
ใช่ใช่ใช่
รถชมพูพี่ไม่เอาเก็บอ่ะ
เออเดี๋ยวเอาเก็บก่อน
เอาเก็บก่อนเดี๋ยวหาย พี่ซีวิกผมล้อแดง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไฟได้ท้องแดงด้วย
<laughs>
ใช่เหรอ
ล้อแด
มันต้องเอาอะไรบ้างวะ
มีไม้ใช่ไหม
แล้วเหรียญเหลือ6 บาทเนี่ยทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย
เหรียญอะไรอ่ะ
ซิปไง
อ๋อ ทำอะไรได้บ้างโอ้ จะซื้อบ้านกี่หลังเนี่ยพี่ซื้อบ้านที่เชียงรายดูยังอะ ดูยังอะ
ตอนแรกก็ดูไว้อะแต่ไม่เกิน800พอซื้อได้อยู่ แต่อยากได้มีสระว่ายน้ำด้วยไง
มีติดคลองเลยชลประทานอะ ว่ายไปนี่ปลาว่ายด้วยเลยอะ เคียงคู่ธรรมชาติ
ไปดูที่ไหนวะเนี่ย
เรเบลไหม
ปลาอย่างเดียวนะงูไม่เอานะไอ้สัตว์
<laughs> อยากได้อะไรเพิ่มไหมล่ะ
มีตัวอะไรบ้างอะเต่าเต่าอะไรเงี้ยเหรอ
มีเตียงพร้อมมุ้งอ่ะเอาไปก่อนได้เปล่า800เนี่ย
มีแอร์เหรอ
หลังคาไม่มีนะ
เปิดให้บ้านเปิดประทุนเหรอ
<laughs> ใช่บ้านเปิดประทุน
เอ้ยต้องแพงกว่าดิ
ปรับอากาศ รับบรรยากาศข้างนอกได้โอ้โหเขาหากันให้ควักกันบ้านพักตากอากาศอ่ะ
เออใช่เขาเรียก
เคยได้ยินไหม
Open Air เขาเรียก Open Air Open Air
บ้านพัก ตากอากาศตากอากาศ
ตาก ตากของจริงเลย
ใช่
ไอ้เหี้ยมีเงินพันล้านก็ซื้อไม่ได้นะบ้านแบบเนี้ยกูบอกเลย
ใช่ อันนี้ติดถนนใหญ่ด้วยนะรู้เปล่า รถไปไหนมาไหนเนี่ย
ใหญ่กี่เมตร
ใหญ่แล้วก็สี่เลนอะถนนสี่เลนอะ ก็ติดเลยอะ <laughs> ที่พูดเนี่ยเกาะกลางถนนเนี่ยที่พูดเนี่ยบ้าน 800เนี่ย
เอาดีๆ เขาขายเหรอเขาขายเหรอ
ใช่เออเขาให้อยู่ฟรี
มีรถแหกขึ้นมาชนบ้านกูไม่ใช่ตอนดึกไอ้สัส
สงสาร <laughs> ลุ้นดีนอนแต่ละวันอะ
ขับรถเป็นไม่ได้เอาดีๆ
ดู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 หมุน
ดู ลังกาเกียวด้วย
แง่เป็นไง
คือตั้งจะบอกว่าตั้งใจให้เป็นงี้
ใช่
ขออีกรอบได้ปะ
ไม่ได้แล้วได้รอบเดียว ขอบคุณวรันครับ4 เดือนครับขอบคุณน้องเลซี่ครับ10 ดาวครับเจอสุขเจอสุขครับอายุมากกว่านี้ครับเป็นมวยกันนะฮะแล้วนะครับผม อ่ะผม ไปดูกันว่าไม้ใช้อะไรบ้าง เอ้ยมันต้องปีพี่ปีอะไรเนี่ย ปีอะไรอ่ะปีโป้ปะเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่ปีชวดปีชวด
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่ดูดิว่าพี่เกตมีเท่าไหร่เนี่ย
เกรดอะไรวะ
เกตอะ ไอที่เป็นรูปเป็น
เกรดคืออะไร
สคูลสกอร์พี่
รูป เป็นรูป
โอเคโอเคดูก่อน
ไอหมวกอะ ปริญญา
ดูที่ไหนในตัวหรือที่โต๊ะ
ในตัว
กระเป๋าเปิดกระเป๋าอะพี่เปิดกระเป๋าเลยอะ
เปิดกระเป๋าเลย เอ้าไอ้เหี้ยอ๋อเนี่ย หมวกรับปริญญา
ไม่มี
มี
มีสกรูอะสกรูอะพี่สกรูอะ
คุณฮาซันครับ 75 ดาวครับเจอสุขเจอสุขครับอายุมากกว่าอยู่ครับเมืองธนาขอบคุณมากครับแล้วผม
ไม่มีจริงๆใช่ไหมพี่
กูไม่มีเออ
อ่ะงานชัดเจนอาตี๋เขาไม่เคยเรียนเลยสัก
ไอ้เหี้ยกูเด็กบ้านในสัตว์เคยดูโฟคิงไหมเนี่ย
<laughs>
กูเด็กบ้านในสัตว์ไม่ได้เรียน
แล้วทำไงอ่ะ
พี่ ไม่เรียนมันตีไม่ได้เลยสักอย่างอ่ะ
ซื้อวุฒิได้ป่ะประเทศเนี้ยไอ้เหี้ย OC กูยังซื้อวุฒิได้เลย
เออไปดิซื้อเลย
ที่ใครอ่ะ
บอกใครล่ะรับซื้ออาวุธครับ จ่ายเงิน OC
ไม่แล้วกูไม่ใช่หมายถึงซื้อวุฒินักเรียนอ่ะ
อ๋อซื้ออาวุธนักเรียนซื้อได้ซื้อเกรดอ่ะ ในตัวพี่มีเกรดอะไรบ้างวะล่ะ
ไม่มีเลย
เกรดเอเกรด
มันแล้วมันทำไงถ้าเกิดตามปกติมันต้องทำไง
ถ้าเราปีสี่ต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ พี่โน
ปีสี่เหรอ
100,000วะ วันนี้ถ้าวัดละ
แสนใช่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 
หวัดดี
ปัจจุบัน
ได้ประมาณแสนหนึ่งอะ
ครับอาตี๋
แสนบาทเหรอ
แสนไม่ไม่แสนแต้มพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ แสนแต้มใช้เงินประมาณ เท่าไหร่อ่ะพี่ พี่รู้ปะ
โอ้โหแสนเหรอ
ตีครับ
ว่า
ผมมีเพชรฟ้าขายให้ผมไหม
ไฟฟ้าไม่มีแล้วครับโดนเหมาหมดเลย
โอเคครับ
แสนแต้มเหรอ ร้อยละ2,000โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูเชื่อแล้วเกิดมาไม่ได้เรียนชีวิตแม่งลำบากเงี้ยไอ้สัตว์
<laughs> ร้อยละ2,000เหรอ
20 ล้าน
เออประมาณ20 ล้านนะพี่มีป่ะ
ตอนนี้กูมีอยู่2,000เนี่ยเอามาแต้มก่อน ค่อยๆสะสมไป
<laughs> พี่เอาแต้มทำไม
อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยว100แต้มกูเอ้ยแสนแต้มกูก็ได้แล้วไงตอนนี้เอา100เอาแต้มหนึ่งก่อน
ไม่ใช่มัน ร้อยแต้มมันใช้2,000เลยเหรอ พี่
หนึ่งแต้มไม่ใช่เหรอหรือ100แต้ม
ร้อยแต้มมันใบ
ไม่ร้อยร้อย
ละ 20
ร้อยใบเกตอะใช่ร้อยใบเกตมัน2,000 ไง
อ๋อ 100ใบเกต2,000งั้นก็พันใบเกตก็20,000หมื่นใบเกตก็200,000ก็2 ล้าน
2 ล้านมา2 ล้าน พี่ไปเปลี่ยนชุดไหมแบบใส่ชุดขาดแล้วลองถือขันอะไรเงี้ยเผื่อเขา
อ่ะ
เออเออเออ
จะบริจาคมา
ชิวๆครับพี่
เออ
เอาไหม
ได้ได้ได้ตรงไหนพากูไปเดินขอเงินหน่อยก็ได้
<laughs>
พี่แฟรงค์อยู่ไหนครับ
พี่สองล้าน
กูว่าเปลี่ยนจาก
ผมอยู่ตรง
เลยนะ
ขอเงินเป็นรีดไถเขาน่าจะง่ายกว่าวะ
โต๊ะครับของ
เออ2 ล้านเลยนะพี่
พี่อยู่ตรงไหนอะพี่แฟรงค์
ใครจะมีเงินขนาดนั้นอ่ะ
เยอะแยะเดี๋ยวกูไปถ่ายพันก่อน
เออไปดิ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 
มันไม่อยู่อะเดี๋ยวอยู่ป่ะมันอยู่ป่ะ ดูดิ
ไอ้ 18ไอ้80เอาตลอดน่ะเหรอ
เดี๋ยวให้ ใช่ใช่ใช่ เขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรสรุปลุงทอมครับขอบอลวันนี้หน่อยฮะ
ใช่ บอกมาในสัตว์ ถ้าไม่ให้กู2 ล้านนี่มึงจะเป็นแก๊ง80 ตายตลอดไอ้สัตว์
ลุงทอมขอบอลวันนี้หน่อยฮะ
<laughs>
<laughs> ขอหน่อยนะครับอย่าลืม เขาชื่ออะไรนะจำไม่ได้
ไม่รู้ว่าเขาชื่อข้างในเขาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนั่นแหละไอ
อะไรนะ
ชิปอะไรนะอ๋อไม่ใช่นี่หว่าชื่อที่แล้วมันผิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ป๊อกกี้ปะ
เออป๊อกกี้
แบบเออแล้วเออแล้วไม่ใช่แล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่ป๊อกกี้
ไม่มี ไม่อยู่
แปดสิบนอน
ได้ไงได้ไงแกงเขาป่ะน่ะสมๆน่ะ
แปดสิบนอนตลอด
ใช่ป่ะวะ
นอน
อาตี๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาตี๋มีเหล็กไหมครับ
โอ้โหแม่งเห็นว่าเป็นการเหล็กว่าตีช่างเหล็กช่างออกไม่มี
เคยครับไม่เป็นไรครับตี
เออ
เออไปถามได้เจอป่ะยิงแม่งเลยป่ะแก๊งมันอะอุ้มไปก่อนให้มันมาถ่ายตัว
อืม
เอาไง
เอาเกรดเอาเงิน2 ล้านอะ
เอาแม่งก่อนเลย
ยิงกันเลย ลำบาก
สงสารวะ ไม่ต้องสงสารเขาต้องสงสารตัวกูเองเนี่ย
<laughs> ถ้าไม่ใช่พี่พันธุ์เนี่ยไปยิงกันเลย เขาชื่อมีดเหรอ
เออหรือว่ามีดวะ
ไม่มีอ่ะ
มีปะล่ะมีดอะ
ไม่มี
แล้วมึงถามทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าว
เจอว่าโนมันอยู่ปะ
มันเหม่อ ผมจะแทงมันมันยังไม่พูดเลย
ฮะ ใช่เหรอมันน่าจะไม่อยู่มั้ง
นั่นน่ะแก๊ง น่ะแก๊งมัน ไอ
ไอ้เหี้ยเสื้ออย่างกับเด็กเสิร์ฟร้านหมูกระทะไอ้สัส
ไอสัตว์อะ
มีดไม่มี
จะตั้งแก๊ง
<laughs> ไม่มีไม่มี เนี่ยพี่คือขั้นแรกคือที่จำได้แล้วว่าพี่ทำไมถึงทำอาวุธไม่ได้สักทีเพราะพี่ไม่มีใบเกรดเลยแล้วเขาให้พี่มาเรียนตั้งนานแล้วพี่ก็ไม่มา
เออ กูไม่รู้เรียนยังไงไอ้เหี้ยกู
ต้นเดือนอ่ะจนต้นเดือนเขามาเอาเกรด
อ่านหนังสือก็ไม่ออก
ไม่เอาเกรดมาเรียนเอาเกรดเฉยๆพอ
ทำไงอะ
ก็มันแค่
แล้วตอนนี้กูต้องเริ่มต้นยังไงเนี่ยมึงลองบอกแผนกูมาดิ
เงิน2 ล้าน ทำไงได้พี่มีเงิน2 ล้าน
มึงไง
น้องไม่มีเปิดบอลหมดเป็นเงินหมุนหมดเลยเนี่ย
เงินหมุนแสดงว่าเป็นเงินเหรียญนะเลยมึงเล่นปั่นแปะแล้วมึงเปิดโต๊ะบอลเนี่ยหมุนอะ
ตอนนี้ ตอนนี้
อย่ามาวันแรกครับ
ไม่ใช่ เอาไงดีอ่ะไม่มีไม่มีพี่จะสนับก็ได้ปะพี่จะตีใครตอนนี้ไม่มีใครตีเลย ยังว่าง
แบบโทรศัพท์
ครับลุงทอม
เอออยู่เลเบลไง
ฮัลโหลครับ
มึงมีเหรอ
ตีได้ไหม
เออขอบอลวันนี้หน่อยนะครับลุงทอมขอ
มันไม่ส่งไปแล้วอะตีส่งไป
กระเป๋า 800 กระเป๋าอะไร
ไม่อิตาลีปะ
แล้วส่งไปสองคู่
ไอยเอา
บอลถ้วยอ่ะ
ไม่มันวันนี้มันมีพรีเมียร์ลีกคู่นัดกลางตารางหมดเลยนี่
มันมีสามคู่ไงแล้วส่งไปสองคู่ไงเพราะว่าเลสเตอร์กับสเปอร์มัน
ทอม ใช่ อ๋อโอเคโอเคบอลถ้วยใช่ไหมโอเค
เลื่อนอ่ะมันเลื่อนเพราะว่าติดโควิดกันอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่มันติดโควิดไปหนึ่งคู่ใช่ เหลือสองคู่ตอนนี้
โอเคโอเคได้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ครับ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 
กูมีตังค์แล้ว2 ล้านยังไงต่อ
ใช่เหรอ
ฮะ
เออ
ใครอ่ะ
แต่
เอา
พี่พี่ขอใครมา
มันโอนมาให้ มันโอนมาให้กูแล้วมันโอนมาเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่
200 ไอ้สัตว์
200
ไอ้เหี้ยโอมเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์ มาให้ความหวังกูไอ้เหี้ยแม่
ขาดศูนย์ไปอีก6ตัว7ตัว
ไอ้เหี้ยนี่แม่งต้องเจอของแข็งไรสัตว์
<laughs> มาถึงหมัด
ตีนกูเนี่ย
เปิดบอลแป๊บนึงขอเปิดบอลแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ยรถยิงปืนเอาไปขายได้กี่บาทวะเอาไปขายดีกว่า
โอ้ย ไม่มีใครซื้อหรอก
ใช่เหรอ
ซื้อใหญ่อะ
คุณภาพขนาดนั้นไม่มีใครซื้ออีกเหรอ
ซื้ออะไรครับสุดหล่อ
แล้วมันต้องแต่งตัว
อืมธรรมดา พี่ตีไว้เดียวพี่
เฮ้ยสวัสดีเป็ด
เดี๋ยวครับผม
เป็นไงบ้าง
เรื่อยๆพี่ เดี๋ยวผมไปเก็บสวยตามคำสั่งพี่แจ็คต่อแล้วกันเดี๋ยวผมมา
เออเออเออ ไอ้เหี้ยเป็นใหญ่เป็นโตซะละ
สวัสดีครับสุดหล่อ
ไอ้ตี
ฮะ
สกายบอกว่าทำไมมึงไม่มาเล่นตอน4 โมงเย็นมันจะได้เล่นด้วย
<laughs> ถามน้องว่า4 โมงเย็นพี่ทำอะไรอยู่พี่หลับ
ใช่เหรอมึงก็ตื่นดิ
อ้าวจะตื่นยังไงกว่าจะได้นอน
มึงก็นอนเร็วๆดิใครก็ไปถ่างตามึงอยู่วะ
มันนอนไม่หลับ
ใช่เหรอ
ใช่
กูมียานอนหลับขายเอาป่ะโอนมา2 ล้านเดี๋ยวกูบอกวิธีให้
คือน้องต้องเสียเงิน2 ล้านเพื่ออยากได้รู้วิธีนอนหลับ
ใช่
เหรอ ตอนที่เอาเวลาเนี้ยไป
ใช่อะไร
search เน็ตก็ได้ละวิธีนอนหลับ
คนละแบบไม่เหมือนของกูหรอกของกูไม่มีในเน็ต กูซื้อมาตั้ง4
เหรอ
ล้านเออมาขายต่อ2 ล้านถูกเหี้ยๆลด50%
พี่ตอนเนี้ยพี่หิวมากเลยอะ พี่หิว
ก็กูอยากทำอาวุธกับเขาบ้าง
ก็พี่ก็มีแล้วอาวุธนะ
อาวุธโคตรเกลือเลยไอ้สัตว์
ไม่เกลือใครบอก สนับเนี่ยถ้าเขาไม่ก้มปั๊มยาใครสู้พี่ไม่ได้นะ
ก็แต่กูอยากได้ไม้อยากได้อะไรแทงคนได้บ้างดิ
ไม่รู้พี่จะไปตีกับใคร
นี่ไงมันมาแล้วเนี่ยไอโนเรียกมันดินะมันวิ่งไปนั่นละ
เอซเอซ
532
3398ครับ
ลูกพี่ใหญ่อะลูกพี่ใหญ่อะอยู่ไหนโทรตามหน่อย
อ๋อลูกพี่ใหญ่เหรอ
เออ
อ๋อพี่ไปลูกพี่ใหญ่น็อกอยู่ครับ
อ่ะนี่มานี่นี่
นอกคืออะไรวะ
เออน็อกคืออะไรวะ
อาลีมีเศษไฟฟ้าขายไหม
เมื่อวานไปดื่มกัน
อ๋อมันยังไม่ตื่นอีกเหรอ
เขามารอบหนึ่งแล้วเขาก็หายไปไหนไม่รู้ครับ
มึงโทรไปบอกว่า พี่ตูนเรียกอ่ะถ้าไม่มาก็ ไม่ต้องมาอีกเลย
ใช่
ได้ได้
จะมีโอกาสได้
โทรบอกให้หน่อยโทร
เดี๋ยวผมไปบอกเขา
ลืมตาบอกไปอะ
บอกให้หน่อย โอเค
ได้ได้ครับครับ
โอเค
อันนี้ กระเป๋ากระเป๋าอะไรครับพี่น้อง
เอาไปเลยให้โทรศัพท์อะ
ขอบคุณครับ
โอเค
ไอ้นาฬิกา AP ไอโนมันสวยวะพากูไปใส่หน่อยดิ
<laughs> เคยเห็นใส่อยู่ก็เลยเอามาลองในนี้ เอาแล้วให้มันโทรหาแล้วมันไปไหนของมันวะน่ะ
ไม่เดี๋ยวมันก็คงมาใน PS แต่มั้ง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เกิดมาจนนี่แม่งผิดที่ใครวะ
ผิดที่ตี แม่งเฮีย
แต่ แต่กูมีบัตรทำงานไว้กูไม่ได้เรียนทำไมกูมีบัตรทำงานอ่ะ
ฮะไปขโมยใครก็มาหรือเปล่า
ไม่ขโมยเนี่ยกูมีบัตรทำงานอยู่
มาขโมยได้
ใช่เหรอ
จังหวะพี่หิวหิวอยากปล้นปล้นไงมันก็เลยหยิบเผลอหยิบมาอย่างเงี้ย
ไอ้กูปล้นยังไม่เป็นเลยจะเอาจังหวะไหนมาหิว
เป็นพี่เคยปล้นอยู่
ไม่เคยต้องให้สกายไปปล้นมาแน่เลย
ใช่ นั่นนะเขาจะเป็นใหญ่แล้วไงใจต้องนิ่งหน่อยไง
ไอ้กูประกอบคอมให้มันใหม่เลยให้มันไปเล่นของมันเอง
ขอบคุณที่จิรวัตรครับ10 ดาวครับ ใช่หรอ
ใช่บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งเวลาเล่นของมัน
โอ้เป็นลูกพี่นะโอ้ดีใจตายเลยแม่ง
อ้าวไอ้เหี้ยครึ่งชั่วโมงทำอะไรได้ตั้งเยอะ
บินตามแล้วครับ
โห
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ตี
ครับ
นะ
ครับ ว่าไงนะ
อ่าว่าจะถามว่าจูนวิชั่นเท่าไหร่คะ
จนวิชั่นเท่าไหร่
ค่ะ
ลุงก็คิด500,000เลยอะ
อ๋อโอเคอาตี๋มีให้ลองหรือเปล่า
วิชั่นไม่มีมีแต่ IX
จุดงาน
วิชั่นอยู่ที่ลุง
โอเคเดี๋ยวหนูถามน้องก่อน
ได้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 
ครับครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเขากำลังมาครับ
โอเคโอเคครับ
แป๊บนึงครับครับ
ครับผม
ไอ้เหี้ยน้องสกายตอนนี้โอ้โหรู้สึกว่าแบบอยากบวชให้พ่อเลยอะพ่อให้เล่นเกมครึ่งชั่วโมง
เอาจริงๆถ้ามึงตายกูให้มันบวชให้มึงนะบวช3 นาที
ก็ดีอย่างน้อยได้โกนหัว
ได้โกนหัวได้ถ้ามึงตายอ่ะ
เออ
ตีจะตายเหรอ
พรุ่งไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ฉีดวัคซีนได้ด้วยอ่ะใครจะรู้อ่ะจริงปะ
คนใหญ่คนใหญ่ตีดูหน้าก็รู้ไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้ตายยาก
รอด
อาตีอยู่ไหนคะ
คนนี้ตายยาก
ครับว่าไงครับ
อยู่ถึง100 กว่าปีไอ้ตีอ่ะ
อยู่ไหนคะ
ว่าไงฮัลโหลอยู่เลเบลครับ
จะไปจูนรถ
อยู่เลเบลอยู่เลเบลมาเลย
โอเคค่ะ
ได้ครับ
ดูว่าจะอยู่ได้อีกนานไหมตี
เนี่ยอยู่ได้อีกเป็นร้อยปีตีอ่ะ
สวัสดีครับพี่มาลี
ปีนี้มึงอายุเท่าไหร่นะไอ้ตี
ฮะ
ปีนี้มึงอายุเท่าไหร่
19ปีนี้อายุ20วันนี้
ปีนี้อายุ20ก็ แบบมันจะเป็นอัมพาตตอนอายุ23อ่ะแล้วก็นอนติดเตียงไปอีก80 ปี
อืม
อยากตายก็ไม่ได้ตายไอ้สัส
คุณผาครับระดาครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกันอยู่ครับเมืองทลาขอบคุณมากครับ
มึงต้องอยู่งั้นอ่ะ
เหรอ คือจะหลับจะหลับไม่ได้หลับว่างั้นแหละ
ใช่ ไม่ได้หลับไม่ได้ตายขี้ก็คาเตียงงั้นอ่ะ
อื้อหือ อันนี้เดาอนาคตตัวเองใช่ไหมเนี่ย
อนาคตมึงอ่ะกูเกินแล้วอายุ23อ่ะ
<laughs>
ไปที่เดี๋ยววันนี้เขาไปจุดรถ
ไม่แล้วกูหิวข้าวเนี่ยไม่มีใครให้ข้าวกูกินเลย
เอาพี่เล็กอะไร
กระเป๋าเลยพี่
เปลี่ยนชุดขอทานที่ไหนวะเนี่ยเอาสักรอบวะ
พี่เลือกอะไรอะ
1073ขอบคุณครับ
เอาของผมดีกว่าเนื้อทีเดียวเต็มเลยพี่
เนี่ยแดกเนื้ออยู่
ผมแล้ว
ปวดหัววะ
จูนรถคืออะไรวะไอ้ตีมันรับจ้างจูนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตุ๋ยตีมันรับจ้างจูนอยู่พี่
เนี่ยเปิดอู่เหรอ
อืม
โอเคไม่ธรรมดาวะ
ตีรับกันเท่าไหร่อ่ะ
ไอวิชั่นมันคันละ500,000
นี่อู่อะไร อู่อะไรตีบรรลัยยนต์เหรอ
ใช่ จูนสูตรไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้
โอเค ได้เรื่องอยู่
ได้เรื่องมะ
จูนจูนรถคนอื่นแรงจูนรถตัวเองเฮี้ย
<laughs> ใช่ ให้เขาลอง RX เราก็
เอ้ยมึงจูนได้คันละ 500,000 เอาก็ดีดิสี่คัน
พี่ตี๋หล่อจังครับรักพี่ตี๋นะครับจุ๊บ
คุณผาครับสิบดา
กูก็ได้
มัว
ครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกันอยู่
วุฒิแล้วเนี่ย
เออ
ครับเมืองคณะขอบคุณมากครับแล้ว
ไปยากอะไรอ่ะ
ทำอย่างว่า ก็เขามาจูนสี่คันอ่ะ เดี๋ยวมาหาเขา
เดี๋ยวหาให้
รอก่อน เอา
<laughs> พี่ตี
มึงเดินดีๆไม่ได้เหรอไอสัตว์ต้องเดินแอคด้วยไอ้แค่
ไม่เออ
เอาแก๊งเตอร์อ่ะ
อาตี
แป๊บนะคะสวย
โอ้โหดูโทนเสียงพี่คุยกับเราเสียงหนึ่ง
สวัสดีครับ
พอกับผู้หญิงก็อีกเสียงหนึ่งอ่ะ
เออ